เอาไงครับเจ้าของนาครับ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจดีใจ
ดีใจ
ดีใจ
ไม่เคยเห็นแบบ
ไม่เคย
จัดรถตีดินแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
ไม่มี
คราวหน้าถ้ามีโอกาสเอาอีกไหมฮะ
เอามา
แล้วพี่ยา
ครับก็ต้องขอบคุณเจ้าของพื้นที่ครับที่เอื้อเฟื้อ
ครับ
สถานที่ให้เราได้จัดงานสนุกมาสนุกกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ แล้วปกตินี่ใช้บริการประจำใช่ไหม
ประจำครับประจำครับ
ครับ
ครับผมก็เรา
ครับ
EP 1 EP 2
ครับเราพร้อมพร้อมพร้อม
EP 1พี่ออฟ
ครับผม
แล้วส่งต่อให้
เสยา EP
สยา
ครับผม
แล้ว EP 3นะฮะ
นี่เลยครับ
ส่งให้ใครครับ
พ่อเสือครับ
โอ้โหช่างกิ๊กสิทธิ์พ่อเสือ รับช่วงต่อแล้วใช่ไหมฮะ
ครับแล้วพบกัน EP 3
ครับ เมื่อไหร่ฮะ
ยังไม่มีกำหนด
ยังไม่มีกำหนด
ครับ
เดี๋ยวดูสถานที่ก่อน
ครับได้ครับ EP 3นะฮะ
ครับผม
คลิปวิดีโอนี้บันทึกแล้วนะฮะ
ร่วมอยู่กับ
ยังมีอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับก็อาจจะร่วมกันนะฮะ แต่รับต่อให้
ทำกันต่อ
ช่างกิ๊กสิทธิ์พ่อเสือเป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะ
เป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพครับครับ
เดี๋ยวยังไงจะแจ้งอีกทีหนึง
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ